จะมั่วเปล่าวะ กลัวยังเลย กลัวมามันจะพลาดเลยดิ
เฮีย
เฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮีย
เฮ้ย ตลกยาวลูกหยีมันขึ้น5 ทุ่มไม่เหรอ
เฮียนี่ก็ตลกอยู่เรื่อยเลย ยิ่งยงครับ
ใช่เหรอ
เอ้ารูปผมเป็นไงดู
เฮ้ย
ผมยิ่งยงตัวจริงครับ
เอ็งมั่วหรือเปล่าเนี่ย
ปะโถเฮียผมนี่ยิ่งยงตัวจริง
ไหนเอ็งลองร้องเพลงให้ฟังดิ
พี่หนุ่มสุรินทร์รงรักอยู่พินบ้านดอนใช่พี่จะมาหลอกล้อนสาวบ้านดอนสุราษฎร์ธานี
น่าจะใช่แล้ว
น้องหูหมี
เฮ้
น้องหูหมีแฮ่
เฮ้ มันหุ่นมันไม่ใช่ดิเอ็งมาดูดิเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อุ้ยตายแล้ว
มันใช่ที่ไหนเนี่ย
นี่ไอ้จิ๋ว ไอ้จิ๋วจิ๋วดอกกระโดน
ที่เล่นตลกอยู่กับอาจารย์ดูเหรอ
คนแคะ ผมหยอกเล่นนี่ลูกผมเอง
เฮ้ยเอ็งดูดิรูปเอ็งกับหน้าตัวจริงมันคนละคนกันเลยผมเข้าก็ไม่ใช่แล้ว
เอ้าแล้วไหนตัวจริงผมว่าตัวจริง มีตัวจริงมากกว่านี้เหรอเฮีย
เดี๋ยวตัวจริงมันก็ต้องมาเองเนี่ยเจอหลายงานแล้วงานที่แล้วเองก็ไปเล่นหลอกเข้ามา
ไม่ใช่ละเฮียผมนี่ตัวจริงเฮีย
ถ้าเองมั่นใจนะเองรอตรงนี้เลย
ได้เลย
เองรอตรงนี้นะ
ผมว่าตัวจริงเฮีย
ไอ้หนูนี่ใครอ่ะ
ผมไม่ต้องถามเฮียว่าใคร
กราบสวัสดีเมียอังปองประโอนครับ
เฮ้ยโอ้โห ไอ้ยอง ไอ้ยอง กูคิงเราต้องเป็นมึงไอ้ยอง
วันนี้เพิ่งกลับจากสำโรงครับไปเคลียร์เรื่องคุณขแมมาครับ
ไปเลยไอ้ตัวปลอมนี่ตัวจริงต้องเป็นคนเขมร
ใคร
เนี่ย
ไอ้อยู่เมืองไทยชื่อยิ่งยง
ครับ
แล้วอยู่เขมรชื่ออะไร
โปงรางปางกระดุง
อะไรนะ
โปงรางปางกระดุง
สะกดยังไงปองรางปางกระดุง
ปอสระโอโปงรองรางโรงรางปางกรางจงรางปางกระดุงครับ
เดี๋ยวนะอยู่เขมรไอ้ชื่อโปงรางมันสะกดยังไงนะ
ปอ
ปอสระโปง
สระโปงพรอมึงสิ
แล้วสะกดยังไงอะ
ปอสระโอง โปรง
ปอสระโอโปง
โปรง
โปงรางปางกระดง
โปงรางปางกระดุง
แล้วยังไงอีก
ปอสระโอโปงโปงรองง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 องปอรางปองรางปองกระดุงปองรางปางกระดุง
นี่เองยงตัวจริงวะเนี่ย
ผมยิ่งยงยอมงามตัวจริงครับ
เชื่อได้ปะวะ
ผมตัวจริง
เดี๋ยวก่อนนะ เองมาก็ยังไม่เหมือนอยู่ดีอ่ะ
ผมตัวจริงครับ
เฮ้ยแต่อันนี่หุ่นมันได้อยู่นะเว้ย นี่ดูดิ เอาดูเนี่ยหุ่นมันไล่เรียกอะไรเนี่ย
บางทีแต่งหน้าก็ไปหลอกตาครับ
เฮ้ย
มันก็ต้องมีกันบ้างครับ
แต่มันมีความเหมือนอยู่นะ
ครับ
เองร้องเพลงแล้วแบบ
สมศรีมั้งครับ
สมศรีแล้วขอท่าทางยิ่งยงจริงๆด้วยนะ
ใช่หรือเปล่า ใช่ สมศรีแบบอีบงไฟ สมศรีแบบอีบงไฟพี่ยงก็ชอบเลยบนเวที
ข่าวเงียบหายไปตั้งหลายปี
แน่
ทำไมโอสีถึงมาขายตัว พ่อแม่อยู่นาตามหากันให้ทั่วสมศรีสุดท้ายเป็นอย่างไร
เฮ้ ผมขอโทษนะพี่ ผมขอโทษที่ผมเลียนแบบก๊อปปี้พี่ อย่า
จริงแล้วผมก็ตัวปลอมครับ
อ้าวเฮ้ย แล้วตัวจริงมันคือใครอะ
ผมไม่ใช่ยิ่งยงยอดบัวงามครับผมเป็นก๊อปปี้ครับ ผมเป็นก๊อปปี้
เอ้า ไอ้นั่นก็ตัวปลอมเองก็ตัวปลอม
ผมก็ตัวปลอมจริงไม่ได้ใช้ยิ่งยงยอดบัวงามครับ
แล้วเองใช้ชื่ออะไร
ยิ่งงง ยอดดอยอินทนนท์ขาดคนดูแลเอาใจใส่ตอนประถมหมองไหม
ผมก็ไม่ใช่ตัวจริง คุณชื่อยิ่งยงไงนะ
ยิ่งยงยอดดอยอินทนนท์ระทมตรมตอมขาดคน
เมื่อกี้ไม่มีเรา ขาดคนดูแล
จำไม่ได้ครับ
เออ